สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม และกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันคือสมาธิแปดระดับ ผู้เจ้าตรัสไว้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป ปฐมฌานทำยังไงแค่ละอกุศลให้ได้ อกุศลสามอย่างกามพยาบาทเบียดเบียน ยมละให้ได้รีบละรีบทิ้ง นะ แล้วมาตั้งจิตไว้ในกาย ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งผู้เจ้าบอกภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ทำแค่นี้ นะเอาจิตมาตั้งไว้ในกาย จบแล้วทุกอย่าง ได้ทั้งฤกษ์ดียามดีขณะดีได้ทั้งอมตะธรรมนะ ได้ทั้งความเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างจะตามมา หรือในพระสูตรที่พระองค์บอกว่า ใครตั้งจิตไว้ในกายหรือลมหายใจเนี่ยความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจแม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายทั่วทั้งทวีปเนี่ย ล้วนไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด เช่นเดียวกัน ใครมาตั้งจิตไว้ในกายความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น